ก่อน ต้องมีก่อนมันต้องมีพื้นฐานความรู้ก่อน ถึงจะต่อยอดแล้วก็แทรกอะไรต่างๆเข้าไปได้เนื้อเยื่อพื้นจึงเป็นเนื้อเยื่อส่วนใหญ่ ซึ่งก็คือพวก chyma นั่นเอง parenchyma collenchyma และ sclerenchyma ต่อไป 3 เนื้อเยื่อที่เป็นท่อลำเลียง ซึ่งเป็น vascular tissue system มันเป็น complex tissue หนูปีกกาสองอันนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้สัมพันธ์กับชาร์ตของเรา ผิวกับพื้นหนูปีกกานะคะ มันคือ simple tissue ส่วนท่อหนูเขียนไว้ด้วยว่าข้อ 3 เป็น complex tissue ก็คือเป็นเนื้อเยื่อเชิงซ้อน เพราะมีเซลล์หลายแบบ เอาใหม่นะคะ simple tissue คือมีเซลล์แบบเดียวอยู่ด้วยกัน dermal tissue ที่เป็น epidermis เป็นเซลล์แบบเดียวอยู่ด้วยกัน ground tissue หรือ fundamental tissue ที่เป็น parenchyma ก็คือพวก parenchyma มันก็อยู่ด้วยกัน collenchyma มันก็อยู่ด้วยกัน sclerenchyma มันก็อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเป็นเซลล์แบบเดียวอยู่ด้วยกัน ข้อ 1 กับข้อ 2 จึงเรียกว่า simple tissue เป็นเนื้อเยื่อถาวรเชิงเดี่ยว ต่อไปข้อ 3 ไซเลมมันมีเซลล์ 4 แบบ พูดอีกครั้งนะ vessel tracheid parenchyma fiber phloem มีเซลล์ 4 แบบ sieve tube companion parenchyma fiber การที่มันมีหลายแบบอยู่ด้วยกันและทำงานร่วมกัน แปลว่ามันเป็นเนื้อเยื่อเชิงซ้อน คือเป็น complex tissue อยากดมยาดมมากเลยค่ะตอนนี้ หนูตั้งสติและจำก่อนนะก้มลงดูชาร์ตเต็งอีกหนึ่งรอบกูพูดจนเหนื่อย โคตรเหนื่อยสอนชีวะสอนให้ได้เนื้อหานี่แบบ ถ้าอยู่ในห้องเรียนอ่ะ เชื่อไหมกูไม่พูดแล้วกูนั่งทะเลาะกับหนูแล้วให้หนูพูด จริงๆกูก็จำได้นะ เรียกชื่อ เปิดกล้อง ตอบค่ะอะไรเงี้ย แต่กูกลัววันนี้จะเรียนไม่จบ ชาตินี้จะเรียนไม่จบ โอเค สีแดงด้านนอกคือผิว สีเหลืองคือพื้น สีน้ำเงินคือท่อ นี่คือใบไม่ใช่จานบินนะคะ ตัดตามขวาง ส่วนลำต้นมันก็จะมีชั้นนอกสุดเป็น epidermis ของมัน ที่มักจะมี cuticle อยู่ด้วย หรือบางทีก็จะมีขนป้องกันการสูญเสียน้ำ แล้วก็มีพื้นที่เป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นตรงพื้นเนี่ยมันมีอะไร ตรงพื้นมันก็จะเป็น parenchyma เป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าต้องประคองท่อลำเลียงอยู่ มันอาจจะเป็น collenchyma ที่ต้องแข็งแรงนิดนึง หรือถ้ามันแทรกอยู่ในท่อลำเลียง มันก็ต้องเป็นไฟเบอร์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ sclerenchyma ที่รากมันจะสังเกตว่าก็มีผิวพื้นท่อ มีผิวสีแดง มีพื้นสีเหลือง เป็นเนื้อเยื่อส่วนใหญ่ และก็มีท่อที่เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งตรงรากเนี่ยหากเป็นโซนที่มันเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปทำหน้าที่เฉพาะ คือเป็น zone of maturation สีแดงก็จะยื่นออกมาเป็นอะไรนะ epidermis เป็นขนราก แต่ถ้าสีเหลืองเป็นรากที่มีหน้าที่เก็บสะสมอาหาร มันก็จะมี parenchyma ที่มีเม็ดแป้งอยู่ภายใน ก็เลยเป็นเซลล์ parenchyma ที่มี leucoplast อยู่ภายใน ส่วนสีน้ำเงินเป็นส่วนของท่อ ซึ่งสีน้ำเงินนั้นที่เราเห็นนั้นทั้งไซเลมและโฟลเอม นี่คือรากพืชใบเลี้ยงคู่แน่ๆเลย เพราะเราเห็นว่ามีลักษณะเป็นแฉก ภายในแฉกจะเป็นไซเลม เป็น complex tissue ที่ประกอบด้วยอะไรนะ ประกอบด้วย อะไรวะ <laughs> vessel tracheid parenchyma fiber ส่วนไอ้ที่อยู่ระหว่างแฉกที่เป็นกลมๆ4อันตัวน้อย อันนั้นคือโฟลเอมที่อยู่ระหว่างแฉกของไซเลม เพราะฉะนั้นถ้าชี้เข้าไปในกลมๆเหล่านั้น มันคืออะไร มันคือ sieve tube companion parenchyma and fiber อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นสรุปสีแดงที่เป็นผิว สีเหลืองที่เป็นพื้น มันคือเซลล์แบบเดียวกันอยู่ด้วยกันทำงานร่วมกัน หมายถึงผิวก็อยู่ส่วนผิวนะ พื้นก็อยู่ส่วนพื้นนะ มันจึงเป็น simple permanent tissue แต่สีน้ำเงินที่มันมีไซเลมกับโฟลเอมอยู่ มันมีเซลล์หลายแบบที่ทำงานร่วมกันอยู่ มีทั้งเซลล์ที่มีชีวิตและเซลล์ที่ไม่มีชีวิต แปลว่าสีน้ำเงินคือ complex tissue เป็น permanent complex tissue เป็นเนื้อเยื่อถาวรเชิงซ้อนหรือจะเรียกเชิงประกอบก็ได้ โอเค ครูผ่านอะไรไปเมื่อเช้า protective ครูยังไม่ลงคอร์กให้เรานะคะ แต่เหมือนเคยพูดไปแล้วนานไปแล้ว epidermis ที่รากลำต้นใบ เน้น epidermis ที่รากที่เป็นขนราก แล้วก็เน้น epidermis ที่ใบ ซึ่งเซลล์คุมต้องทราบว่าเป็น epidermis ของใบ ต่อไป chyma ก็มี parenchyma นี่จำชื่อให้ได้นะ วันที่มีสองคาบนี่ครูตั้งใจว่าเช้ายังงง เย็นต้องรู้เรื่อง parenchyma collenchyma and sclerenchyma สองอันแรกที่มีชีวิต มีผนังเซลล์เฉพาะ primary cell wall แปลว่าผนังเซลล์ของเขายังไม่มีลิพิด มีแค่โพลีแซคคารายด์คือมีแค่คาร์โบไฮเดรต แต่ว่าถ้าเป็น parenchyma ผนังเซลล์ที่มีชีวิตของเขาไม่พูดผนังเซลล์มีชีวิต เซลล์ที่มีชีวิตของเขาจะเป็นผนังเซลล์ที่บาง ส่วน collenchyma เซลล์ที่มีชีวิตของเขาจะเป็นผนังเซลล์ที่หนา แต่ไม่มีลิกนินซูเบรินนะ เพราะนั่นคือลิพิด คนที่จะมีลิกนินซูเบรินได้ต้องเป็นเซลล์ที่ตายแล้วคือ sclerenchyma ซึ่งมีสองแบบคือ sclereid กับไฟเบอร์ มันก็จะมีลิกนินกับซูเบรินแทรกใน secondary cell wall คือผนังเซลล์ขั้นที่ 2 ของมัน ทีนี้พอเราดู parenchyma เทียบกับ collenchyma ทำไมต้องเทียบ parenchyma กับ collenchyma นะ เอ้า มันมีชีวิตเหมือนกัน มี primary cell wall เหมือนกัน แต่ความแตกต่างคือ parenchyma ผนังเซลล์บาง จึงมองเห็นเหมือนเซลล์อัดอยู่ โทษค่ะ มองเห็นเหมือนเซลล์อยู่ติดติดกัน แปลว่าช่องว่างน้อย ส่วน collenchyma นั้นเป็นเซลล์ที่มีชีวิตเหมือนกัน ผนังเซลล์เป็น primary เหมือนกัน แต่มันเป็น primary ที่หนาเพราะมีเพคตินเสริม พอมันมีเพคตินเสริมและดูหนา การที่ต่างคนต่างหนาทำให้เหมือนแต่ละเซลล์อยู่ห่างกัน แต่อยู่ห่างกันนั่นจริงๆคือความแข็งแรง มันคือกำแพงที่หนาขึ้น เพราะฉะนั้นมันไว้ protect เนื้อเยื่อที่มีความที่เราสังเกตเห็นว่ามีความแข็ง เช่นพวกก้านใบ หรือเส้นใบ ส่วน sclerenchyma แข็งแรงที่สุดในบรรดา 3 อันนี้ แต่ความแข็งแรงนี้คือเสียสละชีวิตไปแล้ว เป็นเซลล์ที่ตายแล้ว ผนังเซลล์หนาสุดเพราะมีทั้ง primary cell wall และ secondary cell wall ซึ่งเป็นลิปิด พอเมื่อย้อมสีมันจึงเห็นเป็นสีแดงที่ชัดเจน Parenchyma มีรูปร่างหลายแบบ มันจะมีเม็ดสีเขียวอยู่ข้างในก็ได้ เช่นใน palisade กับ spongy หรือมันจะมีเม็ดสีขาวอยู่ข้างในก็ได้ เช่นอยู่ในชั้น cortex ของราก หรือมันจะมีพวกผลึกอยู่ภายในก็ได้ หรือจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ แต่ขอให้มีชีวิต เป็น parenchyma ได้หมด เพราะมันมีหน้าที่เป็นพื้นฐานอะ Collenchyma อยู่ตามก้านใบแล้วก็เส้นกลางใบ เป็นเซลล์ที่มีชีวิตนะคะ แต่มันดูว่าดูด้วยตาเปล่ามันไม่ดูแล้วมันเหมือนจะห่างกัน เพราะผนังเซลล์มันหนา เพราะฉะนั้นมันจะมี keyword ว่า ผนังเซลล์ปฐมภูมิหนาไม่สม่ำเสมอกัน ที่ไม่สม่ำเสมอเพราะมันพอกเพิ่มนี่แหละลูก พยุงและเกิดความแข็งแรง แต่ความแข็งไม่มากนะคะ แข็งน้อยกว่า sclerenchyma อยู่ได้ทุกที่ในผลในเมล็ดก็เจอ ที่ท่อลำเลียงก็เจอ เพราะมีไฟเบอร์ หมายถึงไซเลมโฟลเอมนะคะ มันมีไฟเบอร์แทรกอยู่ โอเค มันคือเซลล์ที่ตายแล้ว sclereid มีหลายรูปร่างนะคะ แต่ไฟเบอร์คือเรียวยาวหัวท้ายแหลมทาดา ในเนื้อเยื่อพืชหนึ่งส่วนพบได้ทั้ง parenchyma collenchyma ที่จะถัดจาก epidermis เข้ามา and sclerenchyma คือส่วนไฟเบอร์ที่อยู่ในมัดของท่อลำเลียง สูดหายใจหนึ่งทีก่อนจะสอน endodermis โอเค คืองี้ค่ะ รากเนี่ยมันจะมี 3 ชั้น epidermis cortex stele epidermis เราผ่านนะ เราพูดถึงเรื่องขนรากไปแล้ว ห้ามมีไขมันเคลือบ cortex เราลงรายละเอียดว่ามันเป็นเซลล์เหมือนกันอยู่ด้วยกัน ก็คือเป็น parenchyma cell เนี่ยที่หนูเห็นเม็ดม่วงๆนี่คือเม็ดแป้ง ซึ่งอยู่ใน parenchyma cell ในชั้น cortex ของราก ทีนี้ส่วนในสุดของ cortex คือรอยต่อระหว่าง cortex กับ stele ไม่น่ารอด กลัวไปเขียนค่ะ ทบทวนหน่อยนะ นะ ชั้นนอกสุดที่เป็นแถวเดียวนอกสุดนะ คือ epidermis นอกสุดสีแดงเป็น epidermis นี่คือเนื้อเยื่อผิว แล้วเมื่อกี้เนื้อเยื่อพื้นเขาสีเหลืองใช่ไหม เนี่ยเนื้อเยื่อพื้นสีเหลือง มันคือชั้น cortex สีเหลืองคือ cortex เซลล์โทษนะคะ cortex คือชื่อชั้น ชั้น cortex เซลล์ที่อยู่ตรงนั้นเป็นเซลล์ประเภทอะไร เป็น parenchymal cell ก็คือเป็นเซลล์ parenchyma เป็นเซลล์พื้นทั่วไปที่ถ้ารากนี้มีหน้าที่เก็บสะสมอาหารก็จะมีเม็ดแป้งอยู่ภายใน ทีนี้ parenchymal cell เนี่ยเป็น cortex ใน cortex ชั้นในสุด คือรอยต่อระหว่าง cortex กับ stele เนี่ย ในรูปจริงๆคือสีแดงนะคะ แต่กลัวสีเหลืองลากมันจะได้เห็นชัด เซลล์แถวเดียวที่ แถวเดียวนะ ที่เป็นชั้นในสุดของ cortex เนี่ย มันคือ endodermis มันคือ dermis แต่ไม่ใช่ dermis ด้านนอก dermis ด้านนอก epidermis dermis ด้านในคือ endodermis ในรากมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการลำเลียง เพราะว่าชั้น endodermis เนี่ย มันจะเป็นเซลล์ที่มี suberin แทรกอยู่ suberin คือลิพิดคือไขมัน การมีลิพิดหรือไขมันแทรกทำให้ผนังเซลล์มีคุณสมบัติกั้นน้ำได้ ถามว่าทำไมต้องกั้นน้ำ เหตุผลเพราะชั้น stele มันจะมีไซเลมที่เป็นแฉก ชั้น stele ข้างใน หมายความว่าถ้าการลำเลียงน้ำจะเกิดได้ดี น้ำควรจะเข้ามาและถึงไซเลมได้เร็ว มิใช่ไปแทรกแถวโฟลเอมอยู่ ทันไหม มันต้องเข้าตรงแฉกยื่นออก คือต้องเข้าไซเลม เพราะฉะนั้นมันมีลิพิดพอกตรงส่วนที่น้ำไม่ควรจะผ่านเยอะ แต่ว่าตรงส่วนที่น้ำควรจะผ่านเข้าไปได้ง่ายเนี่ย ลิพิดที่พอกก็จะน้อย ตรงนี้น้ำไม่ควรจะผ่านเข้าไป ลิพิดที่พอกก็จะเยอะ ตรงนี้น้ำควรจะผ่านเข้าไป ลิพิดที่พอกตรง endodermis ก็จะน้อย ตรงนี้ลิพิดที่พอกมาก เพราะน้ำอย่าเข้าไปเสียเวลา น้ำให้เข้าทางนี้นะ เข้าไปแล้วจะถึงไซเลมเลย เพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่ล้อมวง แล้วกำหนดทิศทางของน้ำว่าควรจะเข้าตรงไหน คนนั้นต้องมีคุณสมบัติกั้นน้ำได้ เข้าใจไหมเหมือนไอ้ที่เส้นสีแดงกั้นแถวอะว่าเข้าแถวแบบนี้นะ อย่างเงี้ย เข้าทางนี้นะ นั่นคือคุณสมบัติของแถบที่อยู่ใน endodermis แถบไขมันที่อยู่ใน endodermis เรียกว่าแถบ Casparian หรือภาษาอังกฤษก็คือ Casparian strip เอาใหม่ Casparian strip คืออะไร คือแถบไขมัน ไขมันมีสองแบบที่เรารู้จักคือลิกนินกับซูเบริน แต่ให้จำว่า Casparian strip คือซูเบริน ไม่ใช่ลิกนิน สเปอร์สเปอร์ซูเบริน โอเค Casparian strip คือซูเบริน เป็นลิพิดที่แทรกอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะมีบางโซนที่ลิพิดหนา คือโซนที่น้ำอย่าไปเสียเวลา กับบางโซนที่ลิพิดบางหรือแทบไม่ต้องมีลิพิดกั้นเลยเข้าทางนี้ทางนี้ทางนี้ มันจะได้เข้าไปในไซเลมเลย ทั้งหมดนี้อยู่ในเซลล์ชั้นเดียวที่ชื่อ endodermis ซึ่งถือว่าเป็นชั้นในสุดของ cortex จ้า เพราะฉะนั้นถ้าไล่มาจากด้านนอก นี่คือ root hair root hair แปลว่าเป็นชั้นไหน ชั้น epidermis นะ ไม่ใช่ endodermis ชั้น epidermis ที่เป็นชั้นเดียว นี่คือ epidermis มันจะมีเซลล์ที่ยื่นออกมาทำหน้าที่เพิ่มพื้นที่ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ นี่พอน้ำเข้าไป มันก็จะผ่านโซนที่ 2 คือโซน cortex ซึ่งโซน cortex มันคือเซลล์ที่มีชีวิตทั้งนั้น เพราะมันคือ parenchyma แต่ผนังเซลล์บางผ่านง่าย ไม่มีปัญหาผ่านตรงไหนก็ได้ แล้วยังไงต่อ พอไปถึงชั้นในสุดของ cortex คราวนี้เข้าแถวให้เป็นระเบียบ เข้าตรงช่องที่ควรจะเข้า ช่องไหนคะ ช่องที่ไม่มีไขมันอุดอะลูก เข้าไปแล้วหนูจะเจอไซเลมเลย ส่วนไอ้ช่องที่มีไขมันอุดหนูอย่าเข้าลูก เข้าไปแล้วเจอโฟลเอมเสียเวลาชีวิต โอเคนะ หน้าที่กั้นเป็นหน้าที่ของแถบ แถบนี้คือแถบ Casparian strip ที่กั้นน้ำได้เพราะมีลิพิดแทรก ลิพิดที่แทรกอยู่ชื่อซูเบริน ซึ่งแถบ Casparian strip อยู่ที่เนื้อเยื่อชั้น endodermis ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อเยื่อพื้นชั้นเดียวที่เป็นชั้นในสุดของ cortex ยาดมนี่มันดีจริงๆ หนังสือพูดถึง Casparian strip ตรงไหนมั่ง จะถึงไซเลมโฟลเอมไหมครูวันนี้อ้าว จอยวาร์ปเหรอ ทำไมหนังสือยังไม่เขียนเอาหนังสือไปเขียนที่เนื้อเยื่อรากโดยเฉพาะ มันให้หนูรู้จักหน้า 47 คือ parenchyma collenchyma sclerenchyma แล้วมันก็ไป xylem phloem เลยไปแล้วนะ ไป xylem phloem xylem phloem คืออะไร คือเนื้อเยื่อถาวรแล้วนะ ไม่ใช่เนื้อเยื่อเจริญ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการแบ่งเซลล์อยู่แถวนั้น ไม่มี และถามว่าใครแบ่ง ก็มันไม่ใช่เนื้อเยื่อถาวร คนที่แบ่งคือแคมเบียม ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อเจริญ เพราะฉะนั้นแคมเบียมที่แทรกอยู่ระหว่างไซเลมกับโฟลเอมเนี่ย ถือว่าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของไซเลมกับโฟลเอมนะคะ เพราะว่าแคมเบียมคือ meristem tissue แต่ไซเลมโฟลเอมคือ permanent tissue ทีนี้พอมันเป็น complex คือเป็นเนื้อเยื่อเชิงซ้อนคำว่าเชิงซ้อนคืออะไร คือมีเซลล์หลายแบบทำงานอยู่ร่วมกัน สี่ชื่อนี้หนูต้องพูดเรียงตามลำดับ vessel tracheid parenchyma fiber จำเดี๋ยวนี้ vessel tracheid parenchyma แบบ <laughs> vessel tracheid parenchyma fiber เรียงตามลำดับตามชาร์ตที่ครูให้เขียน ถามว่าทำไมครู vessel ขึ้นก่อน tracheid เพราะ vessel คือท่อหลัก vessel ชื่อเต็มคือ vessel member คืออย่างนี้ แต่ครูให้หนูท่อง vessel อย่างเดียวนั่นแหละ เพราะสุดท้ายมันก็คือ vessel จะเอารูปไหนดีวะเนี่ย ถ้าเป็นชื่อเซลล์นะ ถ้าเป็นชื่อเซลล์ มันชื่อ vessel member มันเป็นสมาชิกของ vessel vessel member คือสมาชิกของ vessel อะไรคือสมาชิกของ vessel vessel คือท่อไง คือท่อที่ยาวแบบหลายๆ บ้องต่อกันอะแต่หนึ่งบ้องมันคือหนึ่ง vessel member แต่ว่าพืชไม่มีทางลำเลียงได้โดยมีบ้องเดียวเข้าใจปะมันต้องมีหลายบ้องที่ต่อกันอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้น e vessel member ที่ต่อกัน member หลายๆ อันต่อกันและเป็น vessel ใหญ่ๆ ยาวๆนึกก็ vessel ไปเลยจบเรื่อง แต่ต้องเข้าใจว่านั่นคือท่อทั้งหมด เรียกรวมกันว่าเป็น vessel ท่อย่อยแต่ละอันเรียก vessel member โอเคไหมไม่โอเค ไม่รู้โอเคป่ะโอเค นี่หนึ่ง vessel member นี่หนึ่ง vessel member ต่อกันยาวๆไปเรื่อยๆ ก็ทั้งบ้องที่เรียงต่อกันทั้งหมดคือ vessel เอาอย่างนี้ก่อนจำให้ได้ก่อนว่าไซเลมมี vessel tracheid parenchyma fiber ในสไลด์ที่ครูใช้สีต่างกัน เพราะ vessel กับ tracheid เป็นเซลล์หลักที่ทำหน้าที่ลำเลียง ส่วน parenchyma มันเป็นเซลล์พื้น แปลว่ามันช่วยประคอง ไฟเบอร์มันคือ sclerenchyma เพราะฉะนั้นมันคือเซลล์พื้น ช่วยประคองเช่นกัน สองอันวะ parenchyma มันประคองแบบคนมีชีวิตประคอง ซึ่งแปลว่ามันไม่ได้แข็งแรง แต่ไฟเบอร์ประคองแบบคนตายแล้วประคองซึ่งสำหรับพืชอะไรที่ตายแล้วนี่โคตรแข็งแรง เพราะมันมีผนังเซลล์ที่หนา มันต้องประคองเพื่อให้ vessel กับ tracheid อยู่ได้ตรงแม่นยำและลำเลียงได้ดีที่สุด ตอนเด็กๆเราท่องกันว่าไซเลมคือเซลล์ที่ตายแล้ว ในความเป็นจริงแล้วไซเลมมีทั้งเซลล์ที่ตายแล้วและเซลล์ที่มีชีวิต ฟัง vessel tracheid ตาย ไฟเบอร์ตาย มี parenchyma อย่างเดียวที่มีชีวิต หนูจำมาตั้งแต่แรกนะ parenchyma มีชีวิต อยู่ตรงไหน parenchyma ก็มีชีวิต ไฟเบอร์มันคือ sclerenchyma หนูจำมาตั้งแต่แรกว่ามันตาย ไฟเบอร์อยู่ตรงไหนก็ตาย ไซเลมคือเซลล์ที่ตายแล้ว เซลล์ส่วนใหญ่ของไซเลมคือเซลล์ตาย มีชีวิตอยู่อย่างเดียวคือ parenchyma เพราะฉะนั้นเวลาเขียน 4 อันก็โน้ตไว้อันไหนตายตายอันไหนอยู่ โอเค เพราะฉะนั้นถามว่าในดงไซเลมเนี่ย ถ้าเห็นเซลล์ที่มีนิวเคลียสมันคือใคร มันจะใครล่ะลูก มันก็ต้อง parenchyma ในดงไซเลมเซลล์ที่มีชีวิตมีอยู่คนเดียว คนที่มีนิวเคลียสได้ก็มีแค่ parenchyma แต่เซลล์หลักในไซเลมที่เป็นบ้องใหญ่ ๆ คือ vessel บางทีนะ ข้อสอบมันอาจจะออกสิ่งที่สำหรับครูคือมันยากมากคือดูรูป เนี่ย หนูดูอีบ้องนี้หนูต้องรู้ด้วยนะว่าบ้องนี้คือบ้อง vessel vessel กับ tracheid แยกไม่ยาก เพราะ vessel คือบ้องใหญ่ tracheid คือบ้องผอมเรียวยาว tracheid มีหนูจำว่าขีดคือเวลาเราขีดเราขีดงี้ใช่ไหมเราขีดแบบเล็กๆ ยาวๆ เนี่ย tracheid ส่วน vessel คือบ้องคือปล้องใหญ่ ๆ เพราะฉะนั้นมันคือเซลล์หลักที่ลำเลียงน้ำที่พอมันเป็นเซลล์ที่ตายแล้วเนี่ย ความตายแล้วเนี่ย มันจะถูกปู้ยี่ปู้ยำยังไงก็ได้ หมายความว่าเหมือนพรุนทั้งร่าง เหมือนโดนยิงอ่ะปุ้ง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 ตายสนิทอยู่ตรงนั้นคือ vessel vessel กับ tracheid เนี่ย ถ้าหนูจะแยกว่ามันต่างกับเซลล์ของโฟลเอมยังไงอ่ะ ให้หนูดูว่ามันโดนยิงพรุนทุกทั้งร่างอีนี่ตาย เข้าใจปะพอมันตายปั๊บมันก็ต้องเป็นไซเลม แล้วมันจะมีส่วนที่เป็นร่องๆอ่ะ เห็นร่องๆอ่ะเขาเรียก perforation plate perforation plate กูเขียนสีเหลืองให้ตรงนี้นะ พอแปลว่ารู perforation plate ก็คือแผ่นที่มีรู แผ่นที่มีรูนั้นมีไว้ทำไม ให้น้ำผ่านได้ง่าย ๆ แต่จริง ๆ แล้วมันมีรูทางท่อนั่นแหละถ้าหนูมีท่อ PVC หนึ่งอันหนูเจาะรูให้มากที่สุดอ่ะนั่นคือบ้อง vessel ของไซเลม ท่อ PVC มีรู มีทั้งท่อใหญ่คือ vessel และท่อเล็กคือ tracheid เพราะฉะนั้นเนื้อเยื่อมันก็จะมี ลองดูนะ tracheid ของเขาในจุดสังเกตก็คือมันมีขนาดเล็กและมันมีผนังเซลล์ที่หนา เพราะเป็นเซลล์ที่ตายแล้วค่ะ พวกนี้มี secondary cell wall หมด เซลล์ที่ตายแล้วมี secondary cell wall หมด ถ้าเป็นเนื้อเยื่อที่เหมือนจะดึงแล้วมันมีความเป็น helix คือความเป็นเกลียวได้เนี่ย นี่คือเนื้อเยื่อของไซเลม เข้าใจคำว่าเนื้อเยื่อที่ดึงออกมาแล้วมีความเป็นเกลียวไหมนี่คือเนื้อเยื่อไซเลม เพราะมันคือถามว่าทำไมมันดึงออกมาแล้วมีความเป็นเกลียวเป็นเส้น มันคือลิพิดที่มันสะสมเพิ่ม อย่าลืมว่าเซลล์ที่ตายแล้วพวกนี้มี secondary cell wall มาก่อน secondary cell wall ที่เป็นลิพิดมันจะมีความแข็งพอที่จะทำให้ดึงออกมาแล้วมันเหมือนหนังยาง เป็นอย่างนั้น Xylem tissue อันนี้ผ่าตามขวางนะคะ ผ่าตามขวางแปลว่าตัดอย่างนี้นะ ซึ่งมันคือท่อหลาย ๆ อันที่มัดกันอยู่ใช่ไหมมันเป็นท่อหลายๆอันที่มัดกันอยู่พอผ่าตามขวางหนูก็จะเห็นเหมือนบ้องเล็ก ๆ เรียงกัน ถามว่าอะไรดูมีชีวิตในบรรดากลุ่มนี้ ก็ไอที่ดูมีแบบขาวๆ เขียวๆ แล้วย้อมไม่ค่อยติดสีนี่แหละมีชีวิต เพราะการย้อมติดสีคือการย้อมติดลิพิด เพราะสีย้อมคือสีที่ละลายในไขมันได้ดี เพราะฉะนั้นอีดงสีแดงนี่คือตายแล้วตายหมู่ ตายแน่ตายมาก คือพวกไฟเบอร์ ก็คือ sclerenchyma ที่ตายแล้วนั่นเอง แต่อยู่ในดงของไซเลมเขาเรียก xylem fiber ส่วนไอ้ที่บ้องใหญ่ ๆ ไม่ต้องเดาเลย บ้องใหญ่สุดคือ vessel member นี่คือเซลล์ที่ตายแล้วแต่ผนังเซลล์หนา ต่อไป นี่หมดเวลาอีกแล้วต้องปล่อยไปเรียนอังกฤษ เซลล์ที่ดูมีชีวิตย้อมไม่ติดคือ parenchyma ฝากไปดูโฟลเอมนะ โฟลเอมมี 4 อันจำให้ได้ เซตไซเลมกับเซตโฟลเอมห้ามสลับ Sieve tube companion parenchyma fiber โฟลเอมที่ตายแล้วมีอย่างเดียวคือไฟเบอร์ นอกนั้นมีชีวิตหมด แต่โน้ตเพิ่มนะคะ sieve tube คือท่อใหญ่มีชีวิตแต่ไม่มีนิวเคลียส companion cell มีชีวิตและมีนิวเคลียส มีนิวเคลียสทำให้ไม่ก่งกง ก็ช่วยในการทำงานของ sieve tube companion แปลว่าเพื่อน companion ช่วย sieve tube ได้เพราะ companion มีนิวเคลียส parenchyma มีชีวิต มีนิวเคลียสได้มันคนที่ตายแล้วมีไฟเบอร์คนเดียว แปลว่าโฟลเอมเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่ไม่แข็งแรงเข้าใจไหมทำไมไม่แข็งแรงเพราะมีตายแล้วอยู่แค่อันเดียว ความแข็งแรงอยู่ที่ความตาย พอโฟลเอมเป็นเซลล์ที่ไม่แข็งแรง เดี๋ยวมันจะส่งผลต่อการที่ลำต้นจะต้องมี cork ไป protect อยู่ข้างนอกอีกหนึ่งชั้น เพราะโฟลเอมไม่สามารถ protect ได้ แต่โฟลเอมต้องอยู่ข้างนอก โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบไซเลมกับโฟลเอมกันครูต้องปล่อยค่ะ เพราะว่าน้องต้องไปเรียนวิชาอื่นต่อ